วังตวังวิจโยโหหิชยาสุชยมังคะเลอัปปะสีเตปะทวิเรอภิเสเกตังปะพุทธานังอาคาปะโต ปะโม ติ
โอ้โทษค่ะโทษค่ะ
สุวังคลังสุปาทาตังสุติ
มุนิราชสาสุนันโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สังฆบูชามหาโภควาโห
เอา
การะบูชาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า องค์ประธานในพิธี พระพุทธการุณนิระโรคันตปะทันตาสันติเก ยังมุนิวระ วจนังสาธโมเมสุนัน โต ธัมมัสสวนกาโล การชัยลิ้มพงษ์เจริญรองผู้อำนวยการฝ่ายการแพทย์
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภควะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ สาธุมัจยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณตายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามา ทุติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณตายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามาตติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณตายะติสรเนนะสหปัญจกรุณาดุจสายทานฉโลมล่า พระเมตตาเคยห่มคลายหายหนาวสั่น ว่าทั้งผองหมองเศร้าสุดยาบัน ขอเทิดขวัญแม่ไทย ในดวงใจ เก้า เก้าสิบสามพระชนล้ำเลิศประเสริฐศรี
โอม
อายุโกภวะ อาภิวาทนาสีริสานิจังวุธาปจ
อาจารย์ทางนี้ด้วยค่ะ
สุตังหากังสุติทังสุขโนสุมุหุโตจะสุเยขังสัมมาจาริสุปทะอินังกายกรรมังวาจากรรมังปะทะอินังปะทะ
อื้อหือ